อันนี้นะฮะก็จะเป็นระบบเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันที่ แปด และ สามสิบสอง วัน เปิด long นะฮะเมื่อค่าเฉลี่ยตัดขึ้นและทำการเปิด short เมื่อเส้นค่าเฉลี่ยตัดลง อันนี้ก็จะเป็นกราฟของปริมาณ order นะฮะจะทำการเปิด long เห็นไหมฮะที่ position ประมาณ แปดจุดสอง นะฮะและทำการเปิด short สวนกลับมา ผลจากการ back test ตั้งแต่กลางปี สองพันสิบแปด จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเราจะได้ net profit ที่ สามร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์และมีค่า max drawdown อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเปลี่ยนการเข้า order นะฮะเป็นลักษณะของการทยอยเข้าลักษณะนี้นะครับ เราจะทำการทยอยเข้า order นะครับเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นนะฮะและเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงทยอยลด order นะฮะเมื่อเราเข้า order โดยเฉลี่ยลักษณะนี้จะทำให้กำไรเราเพิ่มขึ้นได้เป็น เจ็ดร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่า max drawdown ลดลงมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพียงแค่เราเปลี่ยนรูปแบบการเข้า order นะฮะเราก็สามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลง indicator เลยรูปแบบการเข้า order ลักษณะนี้เราจะทำการ back test ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะกลับมาพบกับ Channel TradeSabuy อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้นะฮะ Channel TradeSabuy เรามี ไลน์ Official แล้วนะครับที่จะคอยบอก Signal ให้เพื่อนๆทุก เจ็ดโมงเช้าสำหรับ Cryptocurrency นะฮะเพื่อนๆก็สามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับ Channel นี้นะฮะจะมาแชร์ความรู้เรื่องของการเทรดอย่างเป็นระบบนะฮะทั้งหุ้น Forex แล้วก็ Crypto โดยจะมาแชร์ไอเดียและก็ทดสอบระบบกันทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อให้ง่ายๆกับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมก็ได้ทำลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างแต่ก็อยากให้เพื่อนๆค่อยๆดูคลิปนี้ให้จบนะฮะเพื่อที่จะได้เข้าใจในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงและคำเตือนนะฮะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะฮะไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดถ้าเพื่อนๆต้องการนำระบบนี้ไปใช้จริงแนะนำว่าให้ทำการทดสอบหรือว่า backtest ด้วยตัวเองก่อนนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแชร์เรื่องของการเข้า order กันนะครับโดยปกติแล้วอะครับการเข้า order นะฮะเราไม่จำเป็นต้องเข้า order เมื่อเกิดสัญญาณซื้อแล้วเราเข้า order เต็มไม้เท่านั้นแต่เราสามารถแบ่งแล้วก็ทยอยเข้าทีละนิดทีละนิดได้นะครับผมส่วนระบบการเข้า order ของเนื้อหาในตอนนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Systematic Trading นะฮะโดย Robert Carver นะครับจริงๆเนื้อหาที่เอามาแชร์วันนี้นะฮะเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนเดียวของหนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะครับส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันดูได้นะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะสำหรับการสร้างระบบเทรดเลยทีเดียวคือ the concept ของการเข้า order นะครับเขาจะเข้า order โดยอ้างอิงจากความผันผวนของ indicator นะฮะแล้วก็คูณด้วยขนาดของความผันผวนนะครับซึ่งในตัวอย่างนะฮะเขาจะใช้เป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลังแบบให้น้ำหนักนะครับก็คือ exponential moving average นะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของขนาดความผันผวนนะครับที่ขึ้นอยู่กับปริมาณเงินใน portfolio แล้วก็ความเสี่ยงของเราที่ยอมรับได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรคร่าวๆนะครับสำหรับการคำนวณในเรื่องของความผันผวนตาม indicator นะฮะก็คือจะดูความต่างกันระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยเร็วและเส้นค่าเฉลี่ยช้านะครับคูณด้วย multiplier นะครับแล้วก็หารด้วย standard deviation นะครับหรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับโดยที่ถ้าเกิดค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตรงนี้สูงขึ้นนะฮะจะทำให้ปริมาณในการเข้า order ของเราลดลงนั่นเองนั่นหมายความว่ายิ่งตลาดมีความผันผวนมากเท่าไหร่นะครับ order ที่เราเปิดนะฮะก็จะมีปริมาณลดลงเท่านั้นนะครับ และอันนี้ครับคือขนาดของความผันผวนที่อ้างอิงกับ portfolio แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ โดยค่าขนาดของความผันผวนเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับปริมาณเงินนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของเราต่อวันนะฮะ และแน่นอนนะฮะก็หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอีกเช่นเคยนะครับ โอเค แล้วเมื่อเราได้ สอง ค่านี้นะครับ เราก็จับมาคูณกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคร่าวๆนะครับ ก็คือความผันผวนตาม indicator นะฮะคูณด้วยขนาดของความผันผวนที่ขึ้นอยู่กับ portfolio แล้วก็ความเสี่ยงนั่นเอง โอเค อันนี้ก็เป็น Concept คร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปเขียนใน Pine Script กันนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ Bitcoin นะครับใน trading view นะฮะ เป็นรายวันนะครับ อันนี้ผมจะใช้ราคาจาก Binance โดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะทำการใส่ indicator ก่อนนะฮะ เราก็เลือกเป็น EMA นะครับผม ผมกดตรงนี้ สอง ทีนะฮะ สังเกตว่าด้านซ้ายก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน สอง อันนะครับ อันนี้นะฮะค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ เก้า วันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น แปด วันนะครับ และ สามสิบสอง วัน จริงๆ ในหนังสือนะฮะเขาจะมีการใช้ค่าเฉลี่ยอยู่หลายคู่เลยทีเดียวนะฮะ ตั้งแต่ค่าเฉลี่ย สอง วันนะครับจนถึง สองร้อยห้าสิบหก วัน เดี๋ยวในตอนต่อไปนะฮะจะมีการทำเรื่อง back test แล้วเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็น สามสิบสอง วัน แล้วก็เลือกเป็น EMA ก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีส้มด้วยนะฮะ แล้วเราก็จะได้กราฟลักษณะนี้แล้วนะครับ เป็นค่าเฉลี่ย แปด วันและ สามสิบสอง วัน ต่อไปนะฮะเราจะมาเริ่มเขียนโค้ดกันโดยกดที่ Pine Editor ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ผมลบเนื้อหาตรงนี้ไปก่อน ผมจะกดตรงนี้นะครับ จุด สาม จุดแล้วเลือกเป็น Open Pine Editor in New Tab นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการเริ่มเขียนแท็บใหม่ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเห็นโค้ดได้ง่ายขึ้นนะฮะ ตรงชื่อ Indicator นะฮะ ผมก็จะตั้งเป็น EMA Diversify ลักษณะนี้นะครับ ส่วน Overlay ผมจะให้เป็น False นะครับ ก็คือว่าให้กราฟโผล่ขึ้นมาด้านล่างนะครับไอตัวกราฟที่ผมกำลังจะทำเนี่ยจะเป็นกราฟที่จะบอกถึงปริมาณในการเปิด Order นะครับว่าควรจะเปิด Order เท่าไหร่นะฮะเราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน โอเคครับเราก็เริ่มจาก strategy ก่อนนะครับ โดย strategy นะฮะเราก็เริ่มจากการใส่ค่า EMA ก่อนนะครับ EMA ที่ แปด วันแล้วก็ สามสิบสอง วันนะครับ โดยอ้างอิงกับราคาปิด และเดี๋ยวเรามาพอตเรื่องของความต่างกันนะฮะระหว่าง EMA แปด วันและ สามสิบสอง วันดูนะครับ นี่นะฮะก็เป็นค่า volatility ของตัว indicator เรานะครับที่แปดลบสามสิบสอง นะครับ แล้วเราก็มาพอตลักษณะนี้นะครับ โดยผมให้เส้นพอตตัวนี้นะฮะจะขึ้นว่า strategy position size นะฮะ เดี๋ยวผมก็กด save นะฮะ ตรงนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ เป็นการพอตระหว่างส่วนต่างของเส้น EMA fast แล้วก็ slow นะฮะ ต่อไปเราก็ต้องมีการหารในเรื่องของความผันผวนของตัวราคาด้วยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นค่า standard deviation นะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของราคาเมื่อวานลบวันนี้นะครับ และเป็นค่าเฉลี่ยที่ สามสิบห้า วัน เราจะต้องเอาค่าตัวนี้ เดี๋ยวผมย้ายตัวนี้มาด้านบนนะฮะ ตัวนี้นะครับมาหารด้วยนะครับ อ่าแล้วผมก็กด save นะฮะ นี่นะครับเราก็ในเรื่องของปริมาณแล้วนะครับ โอเค ต่อไป นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมีการคูณในเรื่องของ multiplier ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราทำระบบตัวนี้ให้มัน advanced ขึ้นนะครับ จะมีการใช้พวก indicator หลายตัวเข้าไปนะครับ เช่นค่าเฉลี่ย สอง วัน สี่ วัน แปด วัน สิบหก วันเข้าไปในนี้เพื่อคำนวณด้วย ในที่นี้ก็จะต้องใช้ตัว multiplier ด้วยนะครับ เพราะว่าความต่างกันของตัวราคานะครับในแต่ละช่วงอะฮะมันจะมีปริมาณไม่เท่ากันนะฮะด้วยในหนังสือนะฮะเขาจะให้ค่ามาลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นค่า multiplier ที่ในหนังสือนะฮะเขาได้มีการ back test กับหลาย product นะครับราคาย้อนหลังหลายสิบปีนะครับในที่นี้ผมจะเอาค่าตัวนี้มาใช้ด้วยนะฮะในที่นี้นะฮะจะเป็นค่าเฉลี่ย แปด กับ สามสิบสอง วันนะครับผมจะเอาค่านี้มาใช้นะฮะ แล้วก็คูณเข้าไปนะครับโอเค เดี๋ยวผมกด save นะฮะเราก็จะได้เป็นกราฟมาลักษณะนี้นะฮะสังเกตว่าปริมาณในการเปิด order ของเรานะฮะเมื่อราคาเริ่มสูงขึ้นมาเห็นไหมฮะปริมาณในการเปิด order เราก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับแต่สังเกตว่าปริมาณในการเปิด order ของเรานะครับถ้าเกิดราคามันสูงขึ้นมามากเกินเนี่ยนะฮะปริมาณในการเปิด order ของเราจะค่อนข้างสูงนะครับโดยในหนังสือนะครับเขาจะบอกไว้ว่า cap หรือปริมาณที่เหมาะสมนะครับเขาจะเปิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผมแล้วถ้าเกิดเปิด short ลงมาก็คือจะต่ำลงมาที่ ยี่สิบ นะครับจะไม่เปิดไปมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมทำการใส่ max แล้วก็ min ของเขานะครับให้อยู่ในกรอบที่บวกลบ ยี่สิบ นะฮะ นี่นะฮะผมก็จะเป็น volatility indicator underscore cap นะครับจะใส่ max min เขาไว้นะครับโดยใช้ฟังก์ชัน max min กับ max ตรงนี้ครับอยู่ที่บวกลบ ยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวผมลองพอตตรงนี้ดูนะฮะ โอเคนะฮะสังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อราคาสูงขึ้นมาถึงจุดหนึ่งนะครับเขาจะไม่เปิด Order ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่ายิ่งเราเปิดช่วงราคาที่มันสูงมากเกินไปอะครับมันจะยิ่งมีความเสี่ยงนะฮะนี่นะครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้คือสุดที่ ยี่สิบ ของเขานะครับ แล้วพอเมื่อราคาตัดลงมาเห็นไหมฮะเขาก็จะเริ่มขายนะครับตรงนี้นะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะมาทำในเรื่องของความผันผวนของตัวพอร์ตนะครับผมแล้วก็เรื่องความเสี่ยงต่อวันด้วยนะครับอันนี้นะครับจากสูตรที่อธิบายไว้ในตอนแรกนะครับ volatility scalar นะครับจะเท่ากับปริมาณ portfolio นะฮะคูณด้วยความเสี่ยงต่อวันนะครับแล้วก็หารด้วย standard deviation นะครับผมตัวนี้นะฮะ ในที่นี้นะครับ portfolio สมมุติว่าเริ่มต้นที่เงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์นะฮะ ความเสี่ยงนะครับ daily risk นะฮะจะเท่ากับความเสี่ยงต่อปีนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเป็นตัวเลขสมมตินะครับสมมติว่าผมยอมรับความเสี่ยงของ portfolio เนี่ยให้ลดต่ำลงมาได้นะครับต่อปีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคือ ศูนย์จุดสาม นะฮะ แล้วก็จากที่มันเป็น yearly นะฮะเราก็จะต้องหารจำนวนวันนะครับในที่นี้นะครับในหนังสือฮะ เขาจะใช้เป็น สองร้อยห้าสิบหก วันนะครับแต่เขาจะไม่ได้หาร สองร้อยห้าสิบหก วัน โดดๆในลักษณะนี้นะฮะเขาจะมีการ ใช้เป็น square root สองร้อยห้าสิบหก วันนะครับ เหตุผลที่ผมอ่านในหนังสือมาเนี่ยเขาบอกว่าความเสี่ยงนะครับของ portfolio มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะของ square root ลักษณะนี้นะครับ แต่ product ที่เราเทรดนะครับคือ product Bitcoin มันมีการเปิดตลาดทุกวันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ โอเค แล้วเราก็จะได้ตัวค่า daily risk ของเราในลักษณะนี้นะฮะสำหรับการเทรด Crypto เคอเรนซีนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอา volatility scalar ตัวนี้มาคูณกับ volatility indicator cap นะครับ ก็จะเป็น position นะครับ เท่ากับ scalar ของเราตรงนี้นะฮะคูณด้วยตัว volatility indicator นะฮะ แต่ตัว volatility indicator อะฮะเขาจะบวกลบที่ ยี่สิบ นะครับ ที่จะเป็นตัวบอก indicator เท่านั้นนะฮะในการใช้จริงนะครับเขาจะหาร สิบ ด้วยนะครับ แล้วผมก็พอตรงนี้ฮะ position แล้วก็กด save นะครับ โอเค เราก็จะได้แล้วนะครับลักษณะนี้นะฮะ จะเป็นตัวกราฟในการเปิดปริมาณ Order นะครับ อันนี้สมมุติว่า portfolio เรามีเงิน หนึ่งแสน ตลอดนะครับ นี่นะฮะสังเกตเห็นไหมครับ ในช่วงนี้นะครับ เมื่อตัว Bitcoin เริ่มทำราคาขึ้นมานะครับ ก็จะมีการค่อยๆเปิด Order นะครับ คือค่อยๆซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก ศูนย์จุดแปดห้า เหรียญนะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับเรื่อยๆ จนถึงบริเวณช่วงนี้นะครับ คือถือค้างไว้ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆทยอยขายออกนะครับ ที่ต้องค่อยๆทยอยขายออกเพราะว่าเรื่องของความเสี่ยงของตัว portfolio นะฮะ แล้วก็เรื่องของตัวราคาที่มีความผันผวนมากขึ้นนะครับทำให้ปริมาณในการเปิดของตัวเหรียญนะครับ ลดลงนะฮะ นี่นะครับลักษณะนี้นะฮะโอเค ในการใช้งานจริงนะครับ ตัว portfolio ตรงนี้ครับผม เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ว่าปัจจุบันตอนนั้นนะครับ portfolio ของเรามีมูลค่าอยู่เท่าไหร่ โดยในตอนต่อไปนะฮะ ผมจะมาสอนวิธีการทำ back test นะครับ และเราจะปรับปรุงระบบตัวนี้ให้มันพัฒนาขึ้นได้เพื่อลดเรื่องของการ fix curve นั่นเองนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะฮะสำหรับการเปิดปริมาณ Order นะครับ โดยการอ้างอิงกับ indicator นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ